โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาบอกวิธีการหา firework ในด่านนั่นเองนะ ไอตัวตรง match ตรงนี้นะ ซึ่งผมก็หาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าหาตรงไหนบ้าง เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้สอนหาเนาะ เพราะว่าผมเนี่ยหลับนะ ง่วงก็เลยเผลอหลับไปก็เลยยังไม่ได้อัดคลิปต่อเลย โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดคนไหนที่เข้ามาดูคนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกตัวให้นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะแจกไปทางด้านของตัว sniper laser ให้อีก1ตัวเลยนั่นเองนะสำหรับคนไหนที่เข้ามาพิมพ์คนแรกนะ แล้วอย่าลืมที่จะทักแฟนเพจมาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแจกตัวเลเซอร์ให้ 1 ตัวเลยนั่นเอง ตัวนี้นะ laser gun Cameraman นั่นเอง โอเคนะครับทุกคนในอันแรกนะครับผมก็คือตัว Rose Firework เนี่ยจะอยู่ในด่าน Toilet City นะครับผม Easy Mode นะ แล้วก็อยู่ใน wave แรกเลยนั่นเองนะ ตามในคลิปที่ผมโชว์เลย ต่อไปอันที่2นะผมจะเป็น Toxic Firework นั่นเอง อันนี้จะอยู่ในด่าน Camera HQ ในโหมด Easy Mode นะครับผม แล้วก็อยู่ใน wave ที่ 8 นะ มันจะมี Firework ขึ้นมาตรงนี้เลย ต่อไป Sand Firework นะครับผมจะอยู่ในด่าน Desert นะ ระดับ Medium Mode ใน wave ที่ 27 นะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ต่อไป Coconut Firework นะครับ อยู่ในด่าน Palm Paradise ระดับ Medium Mode นะครับผม wave ที่ 18 นะ มันอยู่ตรงนี้เลยตรงต้นมะพร้าวตรงนี้นะทุกคน ต่อไป Barrel Firework นะ อันนี้จะอยู่ในด่าน Toilet Lab นะทุกคน ระดับ Medium Mode นะ wave ที่ 4 นะครับผมจะอยู่ตรงถังพิษตรงนี้นะครับ ต่อไป Grass Firework อันนี้อยู่ในด่าน Camera HQ ครับผม ระดับ Hard Mode นะ อยู่ใน wave ที่ 30 นะทุกคน นี่จะอยู่ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับผม Mountain Firework ครับผม ตรงนี้อยู่ในด่าน Palm Paradise นะครับ ระดับ Hard Mode นะ อันนี้จะอยู่ระดับ Hard Mode นะครับ wave ที่ 7 นะ อันนี้อยู่ตรงเนินเขาตรงนี้นะทุกคน ต่อไป Firework Pack นะครับ Firework Pack นี่อยู่ในด่าน Desert นะ ระดับ Nightmare Mode นั่นเอง wave ที่ 11 นะ อันนี้ จะอยู่ตรงนี้เลยทุกคน ต่อไป Triple Firework นะ อันนี้อยู่ในด่าน Toilet Lab ครับผม ระดับ Nightmare Mode นะ wave ที่ 17 นะทุกคน wave ที่ 17 นะทุกคน มันจะอยู่ตรงข้างบนตรงนี้เลย ต่อไปเป็น Firework Pack ครับผม Firework Pack จะอยู่ในด่าน Toilet HQ ครับ ในระดับ Nightmare Mode ครับ wave ที่ 37 นะ มันจะอยู่ตรงข้างบนตรงนี้เลยนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Firework ทั้งหมดนะ ที่มีอยู่ 10 จุดในด่านนั่นเองนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องที่ผมหามานะทุกคนนี่ ซึ่งกล่องเนี่ยผมจะมีทั้งหมด62 18 24 30 33 นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด 33 กล่องกันว่าเราเนี่ยจะได้ตัว 0.1% หรือเปล่านะ ผมจะเปิดแบบว่า 10 กล่องเลยนั่นเองนะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะทุกคน
Okay.
โป๊ะ เฮ้ย ได้ตัว mythic มา 1 ตัว เฮ้ยทุกคน โอ้ jeez โอ้ยได้ตัว mythic มา1ตัวมาทุกคนเฮ้ยนี่เพิ่ง10กล่องแรกใน10กล่องที่2โอเคอันนี้ดวงปกตินะไอ้รอบแรกดวงดีอันนี้ดวงปกติ <laughs> โอ้โหทุกคนได้1ตัวก็ถือว่าผมดีใจมากแล้วนะผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะได้นะทุกคนตอนนี้ผมเปิดหมดเรียบร้อยแล้ว ผมได้มาแล้วนะโอ้โห ดีใจมากนะตอนนี้ดีใจมากนะได้มา1ตัวเลยนั่นเองโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยสำหรับคนแรกที่เข้ามาดูในคลิปนี้เป็นคนแรกผมจะแจกตัว laser gun Cameraman ให้นะครับผม